All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again.
พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการติวฟินเว่อร์ Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง Relative Clause นั่นเอง ซึ่งเพื่อนอาจจะเคยคุ้นหูคุ้นตากันมาบ้างแล้ว แต่อาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ วันนี้เราจะมาบอกถึงวิธีการใช้และหลักการใช้ของมันนั่นเอง ตัวอย่างเช่น เห็นไหมคะทั้งสองประโยคนี้ ประโยคแรกคือ I like the girl ฉันชอบผู้หญิงคนนี้ ประโยคที่สองก็คือ The girl wear hat ผู้หญิงคนนี้สวมหมวกนั่นเอง เราจะทำยังไงให้ทั้งสองประโยคนี้รวมมาเป็นประโยคเดียวกัน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้ว เราต้องใช้ relative pronoun เข้ามาช่วยนั่นเอง ก็จะได้ผลลัพธ์ดังนี้ เห็นไหมคะ เพื่อนๆ ประโยคนี้แปลว่าอะไร ฉันชอบผู้หญิงคนที่สวมหมวกนั่นเอง เห็นไหมคะ relative pronoun มีส่วนช่วยทำให้ประโยคดูดีขึ้นนั่นเอง หลักการใช้ relative clause ก็คือ ขั้นตอนที่หนึ่งเมื่อเรามีสองประโยคที่มีความหมายหรือกล่าวถึงคนคนเดียวกันหรือสิ่งของสิ่งเดียวกันแล้ว เราก็ต้องมาแยกก่อนว่าอันไหนคือประโยคหลักและไหนคือประโยครองอย่างเช่นตัวอย่างต่อไปนี้ The woman is ลูกเกดเมทินีกับอีกประโยคนึงก็คือ You saw her last night เพื่อนๆคิดว่าอันไหนคือประโยคหลักและไหนคือประโยครองคะ ใช่แล้ว The woman is ลูกเกดเมทินีคือประโยคหลักนั่นเอง แล้วต่อมาเพื่อนๆก็ต้องแยกอีกว่า ในประโยคทั้งสองประโยคนี้ ในตัวใดกล่าวถึงคนคนเดียวกันและสิ่งของสิ่งเดียวกัน ใช่แล้วนั่นก็คือ the woman กับ her ในประโยคที่ 1 และประโยคที่ 2 นั่นเอง พอได้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ต้องขีดเส้นใต้ไว้เพื่อกันลืมด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ ดูคำที่ขีดเส้นใต้ในประโยครองนะคะ ว่ามันทำหน้าที่เป็นอะไร เป็นประธาน เป็นกรรม หรือเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ในประโยคนี้ her ทำหน้าที่เป็นกรรมค่ะ ขั้นตอนที่ 3 คือ ขั้นตอนนี้ก็คือการเลือกสรรพนามหรือ relative pronoun นั่นเอง ดูตามตารางต่อไปนี้เลยค่ะ พอเลือกได้แล้วนะคะ เราก็เอามาแทนที่สิ่งของที่กล่าวถึงสิ่งสิ่งเดียวกันเลยค่ะ แต่อย่าลืมตัดสรรพนามเดิมออกด้วยนะคะ ในประโยคนี้ใช้สรรพนามก็คือ whom กับ that นะคะ แต่ส่วนมากเราจะใช้ whom มากกว่า that นะคะ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือ ขั้นตอนต่อไปก็คือ การเชื่อมประโยค โดยการรวบรวมประโยคขึ้นมาใหม่ โดยการย้ายสรรพนามเชื่อม และประโยครองไปไว้หลังสิ่งที่มีความหมายเหมือนกัน แล้วตามด้วยส่วนที่เหลือของประโยคหลักจะได้ดังนี้ The woman whom you saw last night is ลูกเกดเมทนีนั่นเอง แปลว่า คนที่คุณเห็นเมื่อคืนคือลูกเกดเมทนี เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย สรุปการสร้าง Relative Clause ข้อ 1 เราจะวงกลมคำที่หมายถึงสิ่งเดียวกันไว้นะคะ ข้อ 2 ระบุว่าคำในประโยครองทำหน้าที่อะไร ข้อ 3 เลือกสรรพนามเชื่อมที่นำมาใช้แทนได้ ข้อ 4 รวมประโยคได้เลยค่ะ
I can show you my love, here it is. Don't be shy again. I can show you my love, here it is. Don't be silly again. Don't be stupid again.